สวัสดีครับทุกคนก็คือไฟล์มันหายนะ ผมจะเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือผมเล่นแล้วก็หาย
ไฟล์มัน
แล้วก็ไปดูกันได้เลยอันนี้ก็กดค้างใช่ไหม
นี่
เลื่อน นี่แล้วด้านนอกมีอะไรบ้างดูดิ ดูสิด้านนอกมี อะไรบ้าง อย่าบอกนะว่าให้เราต่อรถอ่ะ โอเค นานแน่เลย ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ ใส่ไม่ได้สักทีเนี้ยเฮ้ย ใส่ไม่ได้ อุ้ย ใส่ได้เฉย มา แบบนี้ใช่ไหม กว่าจะได้โถ เอ้ย คือ ต่อไปเราต้องขัดสนิมใช่ไหม ขัดสนิมขัดสนิม เอามาดึงมาดึงมา มาออกมา ไปถูพื้นกวาดพื้นขาบขาบ ไม่ตี ตี เอาดิเอาดิ ดูดิดูดิ ขัดไงวะ เดี๋ยว ขัดไงอะ กด แบ็คมี อ้าว ขัดไงอะ ขัดไงอะทุกคน เอ้า เฮ้ยข้างบนนี้มีอะไรอะ แหลกมากแหลกเฮ้ย นั่นแมวเอาไปด้วยดีกว่าอะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้รูปอะไรอ่ะ เอ๊ะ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  มันควรมีรูปนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเอามันออกไปเอามันออกไปเอามันออกไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วเฮ้ยอันนี้แหละ นี่ระเบิดไหมอ่ะ ยิ้ว ปิ้ว อู้เฮ้ยทำไมมันขึ้นว่าฮังกี้หลอดเหลือแค่นี้อ่ะ เฮ้ยมันกินอาหารยังไงอ่ะ ข้าว อีท อ๋อ มันกินอย่างนี้ กินงั้นเราก็ไปได้เลยอุ้ยกระโดดอย่างกระโดดสูงมาก ต่อไปล้อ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  เขินเลยโดนล้อเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว ล้อหาย แล้วก็ ไม่เอาแล้ว ชีวิตนี้อยู่ไปก็ขี้เกียจหา เดี๋ยวอาหารก็หมดอีก มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย มีรถด้วยเหรอ มีรถตู้อีกคันนึงด้วยเหรอ อันนี้อะไร เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย สเกิร์ตเหรอ อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีคลังล้อด้วย โอ้ โห มีรถตู้ด้วย เฮ้ย อันนี้อะไรอะห้องน้ำ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำมี โฆษณาปะเนี่ย แปลกๆนะเนี่ย อันนี้อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อู้อะไรเนี่ย เดี๋ยว บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว what อู้ my god เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ มันคือประตูห้องน้ำเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ประตูห้องน้ำอย่างเจ๋ง เฮ้ย เกิน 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 ประตูห้องน้ำอย่างเจ๋งเลย เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ มันคือบั๊กปะเนี่ย เดี๋ยว what โอ้ my god เฮ้ย มันบินได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮือ โอ้โห แล้วมากลางทะเลทรายด้วย โอ้โห สวยแล้วไง เราต้องไปกันก่อนไหม หรือว่ายังไง อาหารก็จะหมดแล้ว สวยแล้ว งั้นเราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์